ก้าวมา เร็ว มานี่ ว้ายคนตกลงไปกิ้งตายอย่างเดียว ลึกไม่กล้าเดินใกล้เลยทุกคนกลัวดินมันสไลด์เห็นไหม น้ำเขียว ฝั่งนู้นก็เป็นทุ่งนา อ๋อเดินมาดูนาพี่เขา เอาดินเข้ามาถมตรงนี้ นี่ถนนนี้ก็จะ เลาะคลองไปเรื่อยๆนะไปถึงไหนก็ไม่รู้ อืมไม่มาเพื่อนเลยอะ สมาชิกอะ โอ้โหสาเรียก มีน้องน้ำตาลคนเดียว มาทางนี้เร็ว ไปได้ไหมนั่นน่ะ ฝุ่นแบบนี้มันชอบมีแมงช้างใช่ไหมที่ลองเป่าเป่าเป่าอะ ประมาณหกโมงเช้าทุกคน ดวงอาทิตย์ขึ้นสูง อากาศมันสบายมันโล่งไปหมดอะ ถ้ามีงานทำนิดหน่อยก็จะโอเคอยู่ต่างจังหวัด นี่เขาเกี่ยวข้าวไปแล้ว นั่นเขากำลังทำ เนี่ย เมื่อก่อนตรงนี้เป็นไร่อ้อยทั้งหมดเลย โอ้ยนกสวยจัง มองไม่เห็นแล้วเนาะนกบินเป็นฝูงเลยนะโอ้ย เจอผลไม้ ฮึบโอ้ย แข้งขาไม่ดี อ๋อมีข้าวด้วยเนี่ย เกี่ยวให้ไก่กินได้ไหม เคปกูดเบอร์รี่ อืมหวานวะ ลบอย่าย่ำสิ เร็วหลบก่อน หมากินไม่ได้หรอกคนกินได้เนี่ยอร่อยหวานแล้วเก็บไป ใส่กระเป๋าไป ห่อเสื้อไป อืมเยอะเลย มันร่วงอ่ะ แก่จัด ต้องมือคำๆดู โหเยอะแยะเก็บได้นิดเดียว เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาเร็วเร็วเร็วไปเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง ไปดิ ไม่เอา ฮะ เอา ไป เดิน เร็ว ไป ขึ้นไม่ไหวโอ้ยช่วยด้วยไป ไปเร็วกลับบ้านกันเร็ว มาตาลมาเร็วไอ้อ้วนไปแกล้งน้องไหมมา เร็วหนีมันหนีมาเร็วไปเร็วเร็ว ตาลมา เร็วเดี๋ยวแม่ว่าเร็วไป วิ่งหนีหมา โอ้ยหมาวิ่งหนีนี่หว่า